บิตคอยน์นะครับยังคงซึมนะหลังจากที่นะครับมันได้มีการนะหลุดในช่วงของโซน สามหมื่น สองหมื่นแปดพัน ตรงเนี้ยที่เราคุยกันนะว่าเป็นโซนสำคัญลงมานะครับแล้วก็ลงมาแตะเกือบๆแถวๆประมาณ สองหมื่นหกพัน เลยนะครับก็ถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะหลุดแนวสำคัญลงมาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยนอกจาก Bitcoin แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวค่าเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตที่เป็นตลาดหุ้นไทย แล้วก็ตัวดาวโจนส์ด้วยครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสู่เพื่อนๆฟังครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟนะครับประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเดือนพฤษภาคม สองห้าหก ห้า นะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็หลังจากที่จบในส่วนของ Crypto Expo ไปเนาะก็ช่วงนี้ผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปได้แบบเต็มตัวแล้ว จริงๆเมื่อวานเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะได้ไปงานในส่วนของ Crypto and Beer ใช่ไหมครับที่ตึกมหานครเนาะวันนั้นผมก็ไปพูดเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครไปยังไงก็ลองบอกกันได้นะว่าผมพูดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอามาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงตัวเองในการพูดครั้งต่อๆไปแล้วกันโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็ต้องบอกว่าลงมาเยอะ ตัวเอาคอยอื่นๆเนี่ยผมขอเว้นไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมอยากให้โฟกัสที่ Bitcoin เป็นหลัก เอาจริงๆผมพูดมาสักพักหนึ่งเนาะว่าในส่วนของตัวที่ผมเตือนไปในที่หน้าเพจเองว่า ในส่วนตรงนี้ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยควรที่โฟกัส ถ้าเราเป็นสายเก็งกำไรนะครับ ควรที่จะโฟกัสทรงของ Bitcoin เป็นหลักก่อนนะครับ ทรงของเอาคอยตัวอื่นเนี่ยผมอยากให้ ดูไว้ก่อนละกันยังไม่จำเป็นต้องรีบ แต่ว่าถ้าตัวไหนเห็นโอกาสจะเข้าไปลองเล่นก็แล้วแต่ตัวไหนจะเก็บตอนต่ำอะเนาะแต่ผมมองว่า btc เนี่ยนะครับมันยังมีโอกาสปรับตัวค่อนข้างได้เยอะจากเหตุการณ์สถิติเก่าๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทีนี้มาดูกันอีกสักอันหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ DXY เป็นค่าเงินมี ยู เอส ดี ที ที เอช บี นะครับที่เป็นเงินไทยเทียบกับดอลลาร์ละกัน มีตัวเซ็ตนะครับที่เป็นตลาดหุ้นไทยเนาะมีดาวโจนส์มี NASDAQ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภาพรวมของตลาดโลกด้วยละกันว่าตัวไหนมันเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมกันในส่วนเนื้อหาคลิปนี้นะครับก็ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของคลิปนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Exchange ตัว Pionex นั่นเอง โดย Pionex นะครับก็จะเป็น Exchange ที่จะมีให้บริการนะในส่วนของตัว Bot Trade นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Grid Trading ตัว Bot ดี ซี เอ ตัว Bot Martingale นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็นระบบนะในการที่จะเอามาจับการเทรดแล้วก็ปล่อยให้เทรดไปนะครับ ซึ่งตัวระบบเองนะครับก็จะไม่มีในส่วนของค่าธรรมเนียมในการเปิดบอทนะครับก็จะมีแค่ค่า fee เท่านั้นที่จะค่อนข้างที่จะไม่แพงมาก ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมมีแปะในส่วนของวิธีการใช้งานต่างๆนะผมเคยสอนเอาไว้แล้วเนาะว่าตัว Grid Trading หลักการเป็นยังไง ตัว Martingale หลักการเป็นยังไง ตัวพวกบอท ดี ซี เอ เนี่ยหลักการเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ใครที่สนใจสมัครเนี่ยก็ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มที่ตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้เนาะก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากทรงใหญ่ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้เราเคยเตือนเนาะในส่วนของตั้งแต่ช่วงที่มีการหลุดในส่วนของแฟลตออกมาแล้วนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ มีโซนนี้นะครับ จริงๆตรงตรงเนี้ยมันมีลักษณะของแท่งที่สวยอยู่ แต่ว่าที่มันเป็นลักษณะของ wick ใช่ไหมครับ ถ้าเราเข้าไปดู สี่ ชั่วโมงเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ย wick ก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเราเห็นภาพใหญ่มันก็คือมันหลุดลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า wick มันไม่ผ่านแล้วหลุดหลุดลงมาแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะไหลลงยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เราควรจะต้องแบบสังเกตแล้วว่าเอ้ยมันมีโอกาสไหลลงมาถึงบริเวณนี้ได้ คลิปก่อนหน้านี้เคยเคยบอกไปแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่าหลุดลงมาจริงๆนะครับ ผมมองแล้วนะหลุดลงมาจริงๆเนี่ยมันลงมาถึงเป้าด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่ถึงเป้าด้านล่างเนี่ยประมาณ สอง สามหมื่นถึง สองหมื่นแปดพัน ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าโซนเนี้ย เป็นโซนที่เราอ่ะพอจะเฝ้าระวังได้ว่ามันอาจจะเกิดการเด้งเพื่อกลับตัวใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยครับเราสังเกตเนาะมันเป็นแนวรับ ซึ่งโซนเนี้ยก็จะเป็นแนวรับของบริษัทใหญ่ๆเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Tesla หรือว่า MicroStrategy ใช่ไหมครับ ก็จะค่อนข้างทุนเนี่ยจะอยู่บริเวณบริเวณนี้กันนะครับอ่ะทีนี้ประเด็นคือช่วงเนี้ย ถามว่าซื้อได้หรือยังนะครับ อันนี้จะเป็นคำถามที่หลายๆคนก็มักจะถามผมในช่วงนี้ ผมต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามองเรื่องของต้นทุนในการที่จะถือระยะยาวนะครับ ตรงบริเวณเนี้ยแถวๆเนี้ยค่อนข้างที่จะพอเก็บได้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือปกติถ้าเป็นสายระยะยาวเนาะอย่างที่ผมเป็นเนี่ยนะครับเราก็จะ ดี ซี เอ Bitcoin เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่นของผมอะผมเก็บ Bitcoin ใช่ไหมครับ คือผมก็ไม่ได้สนใจว่าราคาตกมาตรงไหนหรอก แต่ว่าก็จะเน้น ดี ซี เอ ไปทุกเดือนทำเป็นระบบไปนะครับ แต่ประเด็นคือกลุ่มที่เป็นอะไรครับ กลุ่มที่เป็นคนเก็งกำไรเนี่ย เก็งกำไรต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มันหลุดโซนเนี่ยทำโลต่ำลงหลุดลงมาตรงนี้เนี่ย คือมันไม่มีจุดให้คุณเข้าเล่นได้เลยครับ บริเวณนี้ถ้าดู time frame day เนี่ยยังไม่มีอะไรให้เล่นเลย นะครับ เห็นไหมยังไม่มีอะไรให้คุณเข้าเลย เพราะว่ากราฟก็ยังเป็นขาลงแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ายังไม่เห็นนะเนี่ยมันก็คือหลุดหลุดแนว สองหมื่นแปดพัน ลงมาแล้วนะครับ เห็นปะหลุดแนว สองหมื่นแปดพัน ซึ่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยมองว่าช่วงนี้ระมัดระวังนะครับ ทีนี้อ่ะผมอยากให้ย้อนไปดูอดีตหน่อยเนาะเวลาที่อ่าบางคนถามว่าถ้าเกิดมันลงจริงๆ ถ้ามันลงเอาสุดๆจริงๆเนี่ย เวลาที่มันลงสมมติว่าตลาดหมีมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันลงแบบใหญ่ๆ มันมักจะลงได้เท่าไหร่ นะผมต้องบอกว่าโอ้โห ให้ย้อนไปดูอดีตนิดนึง ถ้าดูอดีตเนี่ยมันต้องไปดูตัว btc อ่า ยู เอส ที ยู เอส ดี เนาะ ของ Bitstamp ครับนี่ นี่ครับ ถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดที่ผมสอนเกี่ยวกับวิธีการรับมือตลาดหมีเนี่ยไปเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับอ่านี่ครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยนะถ้าเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย เราจะเห็นว่า btc ทุกครั้งที่มันขึ้นไปทำ new high นี่ครับ มันมักจะย่อลงแรง ถ้าเราวัดตรงนี้จากราคาเนี้ยลงมาข้างล่างจะเห็นว่ามันย่อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมให้ดูจุดแรกนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูตรงนี้บ้าง นี่ นี่นะ นี่ครับ เห็นไหมนี่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ถ้าวัดจากบนสุดย่อลงมาต่ำสุด จากเวลาที่มันขึ้นไฮทุกครั้ง มีตรงไหนอีกนะครับ นี่ ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ นี่เนาะ เห็นไหม ประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยเห็นปะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารอบนี้มันเป็นรอบที่จะทำ ไฮใหม่จริงๆแล้วลงมาย่อ คือมันก็มีโอกาสผมไม่ได้พูดว่ามันจะเกิดนะ ผมพูดแค่ว่ามันมีโอกาสถ้าแบบมองว่าเอาย่อแบบสุดๆอ่ะ มีโอกาสลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับลองตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนี่ยมันก็จะอยู่ลงมาโซนประมาณแบบราคาประมาณ หมื่นสาม หมื่นสอง แถวนั้น นะครับซึ่งก็เป็นแนวรับตรงนี้พอดีเห็นไหมเนี่ยจะเป็นแนวรับโซนนี้พอดีเนี่ย จะมีช่วงเนี้ยมีย่ำอยู่เห็นปะผมผมเปิดไอ้นี้ให้ดูเลยแล้วกันตัว volume profile แล้วกัน นะครับ เนี่ย คือโซนเนี้ยเห็นปะจะเริ่มเป็นโซนที่มีการเก็บของกันเยอะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นโซนนี้แหละตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม แถวนี้เนี่ยที่เริ่มจะมีแท่งยาวออกมาแบบนี้นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ให้เห็นนะครับแล้วเนี่ยช่วงนี้คือช่วงที่มีโซนหนาขึ้นมาใช่ไหม volume หนาขึ้นมาแต่พอพอหลุดตรงนี้ไปเนี่ยเห็นปะโล่งละ เนี่ยพอหลุดโซนประมาณตั้งแต่หลุดประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ลงไปเนี่ยช่วงนี้โล่งละจะมาเจออีกทีก็เนี่ยประมาณ สองหมื่น ที่บริเวณบริเวณ high ตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยก็คือบอกเลยว่าตั้งแต่โซนเนี้ยลงไปเนี่ยมี gap ดังนั้นมีโอกาสจะหล่นลงมาค่อนข้างที่จะสูงถ้าเกิดกราฟมันเป็นลักษณะนี้แล้วก็ยังไม่มีข่าวดีมีแต่แบบปัจจัยลบเข้ามานะครับมันมีโอกาสหล่นลงมาค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยส่วนตัวนะถ้าเป็นเก็งกำไรนะครับก็จะมองว่า ถ้าเป็นสาย run trend ที่เป็นเล่น spot ช่วงนี้ผมจะยังไม่ยุ่งเพราะกราฟยังไม่ชัดแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสายอะไรครับสาย future นะช่วงนี้หน้า short น่าจะได้เปรียบแต่ว่าหน้า short ก็ช่วงนี้อาจจะยังแบบไม่ได้แบบได้เปรียบขนาดนั้นเพราะว่าถ้าดูจริงๆเนี่ยไม่แน่อาจจะเกิดการ rebound ระยะสั้นได้นะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยก็เริ่มจะเห็น divergence ให้เห็นเห็นปะเริ่มจะมีเหมือน divergence แต่ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวนะแต่ว่ามี divergence ในภาพใหญ่ให้เห็นก็อาจจะมีการ rebound สั้นๆเพื่อขึ้นระดับนิดนึงแล้วลงต่อหรือเปล่านะครับอันเนี้ยต้องมานั่งไฟล์เอากันผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ก็คือต้องไปดูใน detail แต่ว่าประมาณนี้อยากจะเตือนไว้ก่อนว่าในภาพใหญ่ๆเลยนะครับมันมีโอกาสลงได้อีกพอสมควรเลย นะครับก็ถ้าลงมาจริงๆก็แสดงว่าเราอาจจะได้เจอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่จบไปแล้วไอ้ตรงนี้เราอาจจะไม่ใช่สี่ที่เรานับแล้วใช่ไหมอาจจะเป็นลักษณะขึ้นสองที่อาจจะลงไปเท่าไหร่ครับ ลงไปแถวโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก เลยก็ได้หรือว่าเนี่ยครับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เลยก็ได้คืออันนี้บอกบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าลงไปจริงๆเราต้องมีแผนรับมือไงอย่างช่วงนี้คือเก็งกำไรเราก็แค่รอไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้า ดี ซี เอ ผมยังแนะนำว่า ดี ซี เอ ต่อไปครับนะก็มันก็เป็นทุก cycle เห็นปะทุก cycle ขึ้นมาได้ลงไปได้มันก็ขึ้นกลับมาได้ทุก cycle ลงลงไปได้มันก็ขึ้นกลับมาได้นะครับประมาณนี้สำหรับ Bitcoin ทีนี้มาดูกันในส่วนตัวต่อมานะครับจะอยากให้ดูที่มันแบบเป็นตัวหนึ่งที่กดดัน Bitcoin มาตลอดเลยนั่นคือในส่วนของ DXY ครับ DXY เนี่ยก็คือค่าดัชนีดอลลาร์ใช่ไหมครับที่มันจะ against อยู่คนละฝั่งกับตัว btc มาโดยตลอดทีนี้ต้องบอกว่า ยู เอส ดอลลาร์ทำไมถึงน่าสนใจต้องบอกว่าน่าสนใจครับเพราะว่ามันเริ่มเนี่ยครับในรอบตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยครับ สองพันแปด นะนี่ดูนะตรงข้างล่างนะครับจะเห็นนะเลขศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าได้ปะสองพันแปด นะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันทำ new high เป็นที่เรียบร้อย นะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบ กว่าในเกือบเกือบยี่สิบ ปีเนี่ยมันทำ new high แล้วนะครับ ในเกือบในเกือบสิบกว่าปีที่ผ่านมามันทำ new high เรียบร้อย นะครับแล้วก็เนี่ยมาเป็นการเบรกครับมันเป็นการ break แบบ break out ออกไปเลยเนี่ย break high ออกไป break out ไปคือมันมีโอกาสที่จะ bullish ได้มากๆนะครับมันมีโอกาสที่จะ bullish ได้มากๆเนี่ย เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมัน break out ออกไปแล้วนะครับ อาจจะมองเป็นลักษณะของ cup and handle หรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะขึ้นได้อีกถ้ามองเป็นทรงแบบนี้ นะครับดังนั้นระวังถ้าไอเนี้ย DXY มันขึ้นเยอะจากการที่เขาทำ คิว ที หรือว่าการเพิ่มดอกเบี้ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีการดึงเงินกลับในระบบเนี่ย นะครับมันก็อาจจะกดดันตัว Bitcoin ได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมานั่ง ดูกันดีๆนะครับแล้วก็พยายามบริหารพอร์ตให้ดีนะครับ พอ DXY ส่งผลอย่างนี้เนาะก็จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นแน่นอนครับว่า เงินสกุลไทยเราก็ตอนนี้ก็คือต้องปรับตัวขึ้นเยอะตามนะครับนี่เนาะก็ต้องบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเงินไทยก็เฟ้อพอสมควรนะเพราะว่าตอนนี้หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสี่จุดหกห้า เป็นเรียบร้อยนะครับคือค่อนข้างที่จะโดนกดดันพอสมควรนะเงินเราก็แลกเปลี่ยนอะไรก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับนี่เนาะ break new high ไปในช่วงเท่าไหร่ครับช่วงปีเนี่ยครับช่วง สองสาม ปีมาเนี่ย break new high ไปละเดี๋ยวก่อนผมว่ามันน่าจะมีตัวที่มัน มีระยะเวลานานกว่านี้หรือเปล่าอ่านี่นี่นี่ ครับ เนี่ยเห็นปะเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเนี่ยครับก็ตอนนี้ อ่าปีสองพันสิบ สองพันสิบห้ามันขึ้นไปอยู่ประมาณสามสิบหกบาทนะครับก็เนี่ยดูว่ามันจะขึ้นกลับไปประมาณสามสิบหกบาทได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โห break break กรอบสามสิบหกไปนี่สมมตินะครับเบรกกรอบสามสิบหกไปนี่นี่โอ้โหอันนี้น่าจะเจอวิกฤตเงินเงินบาทพอสมควรนะครับเราอาจจะกลับไปเหมือนเนี่ยปีโอ้โหสองพันห้าอะไรแบบนั้นนะครับแอบน่ากลัวนะครับแอบน่ากลัวเนี่ยเพราะว่าตอนนี้จะเห็นทรงกราฟค่อนข้างจะ bullish ขึ้นมามากๆนะครับเนาะสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกอันนึงครับนั่นคือในส่วนของหุ้นไทยครับตัวเซ็ตเนาะ เซ็ตตอนนี้นะครับถ้าดูจากภาพนะครับภาพรวมนะครับก็เนี่ยเราได้มีการขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงขึ้นหนึ่งนะครับขึ้นหนึ่งหรือเปล่าลงสองที่หลายคนมองกันใช่ไหมนี่ขึ้นสามหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือยังทรงเนี่ยมันไม่เหมือนขึ้นค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่ว่าจะมาดูตรงนี้ครับมาดูบริเวณนี้ หลังจากที่ช่วงโควิดอ่ะมันตกลงมานะนี่คือหุ้นกราฟเซ็ตไทยครับหุ้นเราก็โอเคแหละก็มีการปรับตัวขึ้นหลายอย่างหรือหุ้นหลายๆอย่างในใน อุตสาหกรรมมันก็จะค่อนข้างขึ้นมาเนาะนะครับช่วงนี้ก็จะมีหุ้นหุ้นแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดีหุ้นที่มีข่าวดีๆปรับตัวขึ้นหลายตัวแต่ว่าช่วงนี้ครับต้องบอกว่า ช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะถ้าดูตรงนี้เนาะลักษณะการขึ้นเนี่ยเราจะเห็นโมเมนตัมของกราฟเนี่ยยังยก high ยก low อยู่เนาะเนี่ยครับยก high ยก low อยู่นะครับ เนี่ย ยก high ยก low อยู่เนี่ยครับเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าก็ขึ้นแบบแอบฝืนๆนะคือเป็นยก high ยก low ที่แบบว่าอืมแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรตลาดลังเลคือไม่ได้แบบว่าแรงนึกออกไหมครับเป็นยก high ยก low ที่ยังไม่ได้แรงมากนะครับนี่ คือแบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีคลื่นส่งมีอะไรที่แบบส่งที่แบบบอกถึงแรงมากแต่ว่าณวันนี้คือตอนนี้ทำ low ต่ำลงนะครับ แล้วก็หลุด trend line เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นตลาดหุ้นไทยก็ระมัดระวังนะครับตลาดหุ้นไทยแอบระมัดระวังนิดนึงว่าเอ้ยไม่แน่ช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวนะครับของการ take profit ในตลาดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นข่าวหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องเราสังเกตงบแล้วมันงบหลายๆตัวไม่ดีเนี่ยระวังนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับบริเวณนี้เนาะแอบน่าสนใจว่าจะลงได้เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้มาดูนอกจากหุ้นไทยมาดูดาวโจนส์กันบ้างครับดาวโจนส์เนี่ยก็คือก็ปรับตัวให้เห็นแบบก่อนเลยนะครับทีนี้ดาวโจนส์ถ้าดูจากอดีตเนี่ยจะเห็นว่าทุกๆครั้งอะเนาะมันค่อนข้างที่จะถูกตลาดอุ้มมาโดยตลอดนะก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะปรับตัวขึ้นมาตลอดเนี่ยยก high ยก low ขึ้นมาตลอดเลยนะครับมีช่วงนี้เหมือนจะหลุดลงมาเนาะแต่ก็ยังแข็งกลับขึ้นไม่ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยทรงก็เริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วครับมี divergence ให้เห็นแล้วด้วยนะครับนี่เนาะมี divergence ให้เห็นนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับนี่เนาะ divergence ให้เห็นแล้วก็กราฟเริ่มจะปรับตัวหลุด low ลงมาแล้วนะครับนี่ เห็นปะ พฤติกรรมก็คือเริ่มจะปรับตัวเป็นเทรนขาลงแล้ว ทำ low ทำ high ต่ำลงใช่ไหม high ต่ำลง high ต่ำลง low ต่ำลงอย่างเงี้ยคือหลุดเทรนมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสาย run trend เขาก็จะ cut กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ cut loss หรือว่า ที พี กันเรียบร้อยเพราะเวลาซื้อก็ซื้ออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยสายเนี้ยก็จะซื้อก็จะขายเรียบร้อยแต่อย่างเงี้ยก็เรามาระวังว่าจะลงมาหาโซนนี้หรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยจะเป็นแนวรับถัดไปครับ ตัวดาวโจนส์นะเนี่ยประมาณ แถวแถวโซนนี้ครับ ประมาณเนี่ยครับประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย ครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเป็นโซนรับของดาวโจนส์อ่ะตัวเซ็ตลืมดูโซนรับให้นะครับเซ็ตเนี่ยโซนรับน่าจะเป็นโซนประมาณนี้นะครับแต่ผมถ้าผมมองนะผมมองผมจะมองแถวนี้มาผมว่าโซนนี้แข็งสำคัญ นะครับเนี่ยเนาะก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับโซนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีก่อนหน้านี้ที่มีอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับโซน high บริเวณนี้เนาะก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะจะมีสองโซนแล้วกันเบื้องต้นผมมองว่าน่าจะตกมา หนึ่งพันสองร้อย ก่อนแล้วก็ลง หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่าดาวโจนส์เนี่ยนะครับเท่าที่เห็นตรงนี้ยังไม่มีอะไรน่าจะลงมาโซนนี้ก่อนเลยประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับอ่ะมาดูตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือในส่วนของ NASDAQ นะครับ NASDAQ นี่ครับก็ทรงเดียวกับดาวโจนส์เนาะก็นี่ครับหลุดหลุดโลมาให้เห็นแล้วเนี่ย ก็คือพฤติกรรมไม่ดีแล้วเห็นปะทำ high นะครับทำ low แล้วก็ทำ low ใหม่ หลุดมาเรียบร้อยนะครับ อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นจุดที่ต้อง ที พี ออกแล้วนะครับ หลาย ๆ ตัวก็ระมัดระวังแล้วกันนะอันนี้ผมดูภาพรวม แต่ว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวถ้าตัวไหนมันเริ่มเสียทรง แล้วทรงค่อนข้างที่จะล้อกับอะไรครับดาวโจนส์ NASDAQ แบบเนี้ยหรือว่าหุ้นไทยแบบเนี้ยก็ลองพิจารณากันดูนะว่าจะเริ่มแบ่ง ที พี นะอาจจะไม่ต้อง ที พี หมดก็ได้จะเริ่มแบ่ง ที พี เอาทุนออกหรืออะไรก็ลอง manage port ให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันนี้นะครับที่จะเป็นในส่วนของตัวที่อธิบายภาพรวมของทั้งตลาด crypto แล้วก็ตลาดโลกเลยละกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วงนี้ต้องบอกว่าไส้หลาย ๆ อย่างมันเริ่มมาแล้วเนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังกัน ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมก็มีเตือนนะไปวันที่ สิบสอง นะครับที่กลุ่ม Discord ของผมเนี่ยนะครับก็จะมีวันที่ สิบสอง แล้วก็จะมีเตือนว่าตอนนี้คือ btc เนี่ยมันหลุด สองหมื่นแปดพัน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ถืออคอยตัวไหนอยู่เสียทรงเนี่ยก็คือผมแนะนำว่าถ้าอคอยตัวไหนเสียทรงแล้วมันผิดแผนเราตอนแรกก็คือหยุดเล่นได้เลยนะครับกรณีกรณี spot ตอนนี้ก็จริง ๆ คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ เพราะว่าการเทรดอ่ะจริง ๆ บางครั้งเนี่ยการไม่เทรดก็คือการเทรดเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเล่นเข้าออกทุกวัน อันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราคุยอยู่แล้ว แต่คนเข้าใจว่าเวลาที่เราเข้ามาเล่นตลาดแล้วเราต้องเทรดทุกวันใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ บางครั้งเนี่ยเราควรจะดูด้วยว่าค่าตลาดเนี่ยเราเห็น trend direction มันชัดเจนหรือยัง ถ้า direction มันยังไม่แน่นอนอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่เล่นอาจแต่คุณอาจจะเล่นแบบ swing trade ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าบางคนบางสายอย่างผมเองผมไม่ได้มีเวลาเฝ้ากราฟตลอด ผมก็จะไม่เล่นถ้าเกิดว่าทิศทางไม่แน่นอนนะครับ ทีเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยก็จะมีคำถามอีกอันหนึ่งก็ คือช่วงที่ลูน่ามันมีการแตกไปใช่ไหมก็มี ยู เอส ดี ที หลุด peg UST ไม่ใช่ ยู เอส ดี ที นะครับ UST หลุด peg หลายๆคนก็ถามอีกว่าอ้าวแล้ว ตอนนี้เราจะไปถืออะไรดี เพราะว่าล่าสุดก็ตัว ยู เอส ดี ที เนี่ยก็มีการเหมือนจะหลุด peg ลงมาเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ว่าผมบอกเลยว่า ยู เอส ดี ที มันจะหลุด peg ด้วยคนละเหตุผลกับตัว UST UST เป็นอัลกอริทึมใช่ไหมอัลกอริทึมพัง มีการ leverage ในระบบระบบพังหมดนะครับ แต่ว่าตัว ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับเขามีในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดี หนึ่ง ต่อ หนึ่งอ่ะ คือมีการค้ำไว้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ซึ่งไอ้หนึ่งต่อ หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนแบบมันไม่ได้เป็นกลไกทางอัลกอริทึมเท่าไหร่ มันเพราะงั้นเนี่ยเราเวลาระบบมันพังมันไม่ได้พังแบบแบบรวดเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีข้อน่าเป็นห่วงของ ยู เอส ดี ที ก็คือในส่วนของตัวที่เรียกว่าการที่เขาเนี่ยนะครับไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินค้ำอยู่นั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ มีตรวจสอบล่าสุดก็บอกว่ามีไม่ได้มีแบบ ยู เอส ดี อ่าไม่ได้มีตัวแบบเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค้ำอยู่จริง ๆ เต็มหมดทั้งทั้งแบบอาจจะมีตัวกองทุนหรือ asset อื่น ๆ ที่คอยมา back แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเถียงไปแต่ว่าด้วยส่วนตัวตอนนี้ถ้าดูจากกองทุนหรือว่าที่อื่นที่เขานิยมถือกันก็จะเป็นตัว ยู เอส ดี ซี นะครับตอนตัวนั้นเนี่ยก็เป็น stable coin ที่สามารถที่จะช่วงนี้ผมก็จะถือ สอง ตัวนี้เป็นหลัก ยู เอส ดี ซี บี ยู เอส ดี นะครับเนาะแล้วก็นะครับใครช่วงนี้ก็แนะนำครับก็ตลาดอย่างที่ผมบอกเวลาตลาด crypto มันลงได้ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูอ่ะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมบอกว่า ห้า วิธีรับมือกับตลาดหมีแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจว่าถ้าช่วงตลาดหมีมันเป็นยังไงอ่ะ นะครับก็ลองไปดูคลิปนั้นได้ แล้วก็หาวิธีรับมือกันไว้ด้วย ถ้าเกิดตลาดหมีมันมาจริงๆ ถ้าไม่มีก็ดีไปครับ เพราะผมก็ไม่อยากให้มีเหมือนกันนึกออกปะถ้าเกิดผมไม่อยากให้เกิดเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังคิดว่าผมยังสนุกกับตลาด crypto ได้อีกสักพักเลย แต่ว่าถ้าเกิดตลาดหมีมาจริงๆ แน่นอนครับ มันจะเป็นช่วงที่ซึมจริง ๆ เราจะเข้าสู่แบบช่วงที่แบบว่าอ่ะ ปีนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ อาจจะมี Product อะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าแน่นอนคนมันก็จะออกจากตลาดไปเยอะนะครับ เราอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าดันไปได้ เพราะผมคิดว่ามันยังเร็วเกินไปหรือเปล่าที่แบบตลาดมันจะหมีเนาะช่วงนี้ ก็นี่แล้วแต่ทุกคนนะทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ คิดว่ารอบนี้ตลาดหมีจะมาจริง ๆ หรือยัง หรือว่ารอบนี้ตลาดหมีมันจะยังไม่มานะครับ ยังไงเนี่ยก็ลองบอกกันได้ แล้วถ้าเกิดว่าหมีมาเนี่ยคิดว่าตลาดหมีมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ เหมือนกับปีก่อนๆไหมสำหรับคนที่เคยผ่านมานะ ปีก่อนๆคิดว่ามันจะเหมือนเดิมไหมครับ หรือว่าคิดว่าแบบเฮ้ยตลาดหมีรอบนี้ไม่เหมือนเดิม product เราเยอะ product เราแน่น ลองมาแสดงความเห็นกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของใครนะที่สนใจในการวิเคราะห์กราฟแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะเริ่มศึกษากราฟนะครับ ผมเองก็มีคอร์สนะครับที่เป็นคอร์สในส่วนของการสอนพื้นฐานเนาะเกี่ยวกับตัว Technical Analysis ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือหรือใครที่จะเป็นคนที่แบบว่าเริ่ม advance ขึ้นมาหน่อยอยากเทรด future นะครับในช่วงตลาดหมีแบบนี้นะครับ บางทีการเทรดขาลงหรือว่าตลาดขาลงอะไรแบบนี้มันก็ต้องต้องใช้ future trade เท่านั้นใช่ไหมใครสนใจตรงนั้นก็สามารถจะดูรายละเอียดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะเอาไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทักไปคุยกับแอดมินได้สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ